มื้อนี้จะพามานั่งเล่นฮ้านกาแฟที่มีดอกไม้ห้อยเต็มทั่วฮ้าน เป็นฮ้านน้อยๆที่อยู่ในซอยนอกจากดอกไม้แล้วก็มีกาแฟปั่นใส่มะพร้าวหอมๆมันๆและกาแฟสูตรโบราณสุดเข้มข้นพร้อมด้วยอาหารเช้าสไตล์เวียดนาม
น และ
รสชาติแซ่บแบบพอดี เป็นฮ้านเด็ดอีกหนึ่งฮ้านที่แอดอยากให้ทุกคนตามมาลองซิม อาหารน่าลองก็จะมีข้าวจีลากู้ข้าวจีสิ้นไหมไข่กระทะ ผัดไทย และที่พลาดบ่ได้เลยก็คือกาแฟปั่นใส่มะพร้าวจอกนี่แหละ กินนี่หอมหอมรสชาติหวานมันแซ่บดีเลยนะ ดูดกาแฟปั่นเย็นๆยามมื้อเช้านี่โอ้ยโคตรมีแฮงนอกจากกาแฟที่ว่าแซ่บแล้ว ผัดไทยนี่ก็บ่ธรรมดาเด้อ จะเป็นเส้นแปะๆผัดมาแบบฉ่ำๆรสชาตินี่ก็เข้มข้นดีเลยได้ แต่ก็บอกไว้ก่อนนะว่า อาหารฮ้านเพิ่นจะเป็นสไตล์เวียดนาม รสชาติก็จะแซ่บไปในแบบของอาหารเวียดนามนะจ๊ะ ส่วนตัวแอด และสาวๆทีมงาน nuklengton แล้วหลังจากที่ได้ไปลองซิมมา ถือว่ารสชาติดีแซ่บถึกปาก ก็เลยอยากมาบอกต่อให้ทุกคนได้ไปลองซิมนำกันใผที่กำลังตามหาฮ้านกาแฟ และมีอาหารเช้าไว้ให้ฮองท้อง แอดขอแนะนำฮ้านนี้เลยเด้อบ่ควรพลาด นอกจากกาแฟและอาหารเช้ารสชาติดีแล้ว ภายในฮ้านกับบรรยากาศดี เพราะว่าเต็มไปด้วยใบไม้สีเขียวงามงามเหมาะแก่การมานั่งพักผ่อนชื่อฮ้านแม่นฮ้านกุ้งกาแฟลาวฮ้านเพิ่นเปิดทุกมื้อตั้งแต่เวลาเจ็ดโมงครึ่งตอนเช้าหาบ่ายสามโมงครึ่งจุดพิกัดแม่นตั้งอยู่บ้านเพียวัดพร้อมเข้าจะอยู่ต่อหน้ากระทรวงสาธารณสุขเลยเด้อเส้นทางระหว่างวัดศรีเมืองจะลัดไปหาโรงแรมดอนจัน